สวัสดีค่ะ
วันนี้โปรบีมีเคสอะไรมาแนะนำให้เราฟังกันคะ
เคส เอส แอล อี
เอส แอล อี
ค่ะ เอส แอล อี คืออะไร
อืม เอส แอล อี คืออะไร
เอส แอล อี คือภูมิ
ภูมิคุ้มกัน
บกพร่องเอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่ มันเป็นภูมิคุ้มกันที่ทำร้ายตัวเอง
เขาเรียกว่า อ่าใช่ทำร้ายตัวเอง
นะคะหรือที่เขาเรียกว่าโรคพุ่มพวง
ใช่ใช่
อืมนะคะ
อ่าเคสนี้เนี่ยเป็น เอส แอล อี มาสิบปีแล้ว
อืม
แล้วทำลายไตทำลายหัวใจ
อืม
คือ เอส แอล อี เนี่ยมันจะแล้วแต่ว่าเขาจะไปทำลายตรงไหนนะเออเพราะว่าเขาจะไปทำลายอวัยวะตัวเองนี่แหละน่าสงสารจัง
ใช่ อืม
แล้วก็ส่วนมากจะเป็นกับผู้หญิงในวัยที่มีประจำเดือน
อืม อ
อืมืเคสนี้ก็อายุสี่สิบกว่านะคะผู้หญิงนะคะเขาก็เขียนมาว่าเขาเนี่ยป่วยเป็น
ม ค่ะ
เอส แอล อี มาสิบปีแล้วเดี๋ยวบีต้องขออนุญาตอ่านนะเพราะเธอเขียนมาเยอะมาก
ค่ะ ได้เลยค่ะ
ไม่สามารถจะจำได้
ค่ะ ได้เลยค่ะ
<laughs> ตอนนี้โรคกำเริบหนักลงไตน้ำท่วมปอดหัวใจโต ครบเครื่องมากเลย อ่าเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็บอกว่าค่า bun สามสิบหก
อืม
อ่าก็ก็เกินยี่สิบไปนะเรื่องโปรตีนคงจะเยอะไปนิด
เกินเกินมาอืมค่ะ
creatinine หนึ่งจุดห้าห้า
ก็เกินมาเหมือนกัน
egfr สี่สิบสอง สี่สิบสอง นี่ก็อยู่สาม
อืม สามบี
สาม บี นะคะ
อืม
อันนี้คือตรวจเมื่อประมาณสิบห้าตุลา
ค่ะ
สิบห้าตุลาก็คือกลางเดือนที่แล้วเนาะอ่ะเอ่อตอนนี้ขาบวมตัวบวมน้ำท่วมปอดนอนราบไม่ได้ไอแห้งๆเหนื่อยง่ายปัสสาวะเป็นฟองมีกลิ่นโปรตีนรั่วเยอะ
โอ้
เห็นไหมก็บิจะเออไม่
ไม่ทัน
คือแบบว่าท่องไม่ไหวเลยต้องขออ่านนะคะ ได้ตามดูคลิปและข้อมูลสุขภาพต่างๆที่โปรบีลงไว้ในเว็บหมดแล้ว
ค่ะ
เธอเครียดมากนะเธอเขาจะต้องดูหมดเลยนะ
อืม
เอ่อตอนนี้หมอที่โรงพยาบาลให้กินเพนิซิลลินวันละหกเม็ดยาลดความดันปอดวันละสามเม็ด
อืม
ยาไทรอยด์วันละหนึ่งเม็ดยาฆ่าเชื้อวันละหนึ่งเม็ดโอ้โห
อืม อืม รวมแล้วเป็นสิบเอ็ดเม็ดต่อวัน
โอ้ขอบคุณที่นับให้เออ
ค่ะ
<laughs> คือแบบโอ้โหกินเยอะขนาดนี้จะ
อืม
ไตจะไหวไหม
ไตจะไหวไหม
อ่ะและให้ฉีดยาคีโมด้วย ฉีดไปได้แค่สี่เข็มก็รู้สึกว่าไม่ไหวร่างกายแย่ลงทุกครั้งที่รับคีโมน้ำในปอดก็จะเพิ่มขึ้นเพลียมากขึ้นไม่ได้มองกล้องเลยเนี่ยก้มอ่านก้มตาอ่านอย่างเดียว
ค่ะ
<laughs> ตอนนี้เหมือนว่าร่างกายเนี่ยไม่ตอบสนองต่อยาที่กินเท่าไหร่แล้ว
อืม
อืมเลยหันมาสนใจวิธีการรักษาด้วยธรรมชาติใช้อาหารบำบัดเออคือก็พลิกผันแล้วตอนนี้เพราะว่ามาทางยาเคมียาวนานแล้วนะ
บำบัด อืม ค่ะ ค่ะ
ไม่ไม่รุ่งแล้วตอนนี้ก็เลยอยากจะหาอะไรเงี้ยก็เลยบอกว่าสนใจอยากจะทานเจลของโปรบีบ้างเงี้ยป่วยมาตั้งแต่เดือนมิถุนายนแล้วทนไม่ไหวแล้วค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ประจำเดือนก็ขาดไปตั้งแต่เดือนเมษา อืม
อืม
เธอเครียดจากจริงๆนะคะน่าสงสารเนาะเออบีก็ให้รายละเอียด
เพราะว่าเวลาคนเวลาคนทำคีโมเราสุขภาพเราหลายๆด้านทรุดอืม
ก็ทรุดอยู่แล้วเนาะ แล้วนี่ยังมีโรคประจำตัวนะคะที่แล้วก็มีน้ำท่วมปอดอยู่ตลอดเนี่ยตั้งแต่แรกเลยที่คุยกันนะคะ
อืม อืม อืม
แล้วก็บีก็เลยแนะนำว่าเอ๊ะต้องคุมอาหารนะเขาก็บอกว่าคุมเนี่ยคือคุมยังไงอะไรกินได้กินไม่ได้เหมือนว่าเหมือนไม่ได้รู้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยบีก็เลยบอกว่าเขาเขาบอกนะบอกเขาไม่กล้าทานอะไรแปลกปลอมแต่เดี๋ยวอ่านให้ฟังนะว่าเขากินอะไรบ้าง
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
บอกมีทานแค่พวกน้ำผักปั่น เอาน้ำผักปั่นนี้จริงๆแล้วไตเสื่อมนี้ก็ไม่ค่อยแนะนำแล้วนะคะเพราะว่าเรื่องโพแทสเซียมจะมีผลต่อหัวใจใช่ไหม
ไม่ค่อยแนะนำค่ะ ค่ะ
อ่า อ่าแล้วก็เคยทานวิตามินซีกับอัลบูมินไข่ขาวแต่พอไปพอทานแล้ววันรุ่งขึ้นก็บวมหนักขึ้นไปอีก อ่าเพราะฉะนั้นการที่
อืม
เอส แอล อี แล้วมีโปรตีนรั่ว
ค่ะ
แล้วไปทานอัลบูมินเสริมเนี่ยไม่ใช่ทางออกนะเออบางคนจะเข้าใจนึกว่าเฮ้ยที่เสียโปรตีนไปเยอะๆคือต้องกินเพิ่มกินเพิ่ม
อืม อืม อืม
จริงๆแล้วการที่โปรตีนรั่วนั้นมันเป็นความบกพร่องของการกรองของไต
ค่ะ
ไตเนี่ยจริงๆเขาจะต้องดึงโปรตีนกลับเข้ามาในร่างกายให้แต่ความที่ไตเสื่อมเขาก็เลยปล่อยให้อัลบูมินเนี่ยให้โปรตีนเนี่ยหลุดหลุดรั่วไป
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องไปแก้ที่ต้นเหตุคือที่ไตไม่ใช่ไปเติม
ค่ะ ไปเติมเข้าไปอีก
เออแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะไตเนี่ยถ้ายังไม่ได้รับการฟอก
ค่ะ
การกินโปรตีนสกัดทุกชนิด ห้าม เนาะไม่แนะนำเลยโปรตีนสกัดสำหรับผู้ป่วยไตเสื่อมที่ยังไม่ได้ฟอกนะคะโอเคนี่บีก็เลยแนะนำอธิบายอย่างเงี้ยให้เขาไปนะคะเขาบอกว่าพวกผลิตภัณฑ์นมเนี่ยไม่ควรกินเลยเหรอ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วจะให้ทานอะไรล่ะเพราะปกติเนี่ยตอนเช้าเนี่ยนะเขาก็จะทานนมถั่วเหลือง นมธัญพืช
อืม อืม
อืม
อืมทุกอย่างคือไปทำลาย
คือสิ่งที่เขาทานนี่แบบบีอาร์แล้วโอ้
ไตเราหมดเลย อืม
อ่าเขาบอกว่าอืมทุกวันเนี่ยดื่มน้ำมะพร้าว กินโกโก้
อืม
ไข่แดง
อ้าว
ข้าวโอ๊ต
โอ
นมถั่วเห้ลือง นมวัวบางครั้งซาลาเปา
โห
พวกนี้กินเป็นมื้อเช้าเป็นประจำเพราะสะดวกและง่ายก่อนไปทำงาน
อืมโอ้
คือฮือฮามากเป็นไงมากเพราะว่า คือนี่คืออาหารที่ห้ามทั้งหมดเลยที่พูดมาเมื่อกี้
คืออาหารที่ ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะเป็นอาหารต้องห้าม
ทั้งทั้งโพแทสเซียมทั้งฟอสฟอรัสคือเยอะมากใช่
ครบถ้วนมากเลย ครบถ้วนมากเลยที่ไม่ให้ทานใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นบีก็บอกโอ้คุณคะนี่สิ่งที่คุณทานคือสิ่งที่บีบอกเขาอย่าว่าคือพวกคนที่ไตเสื่อมเนี่ยห้ามทานเขาก็อ๋อค่ะงั้นพวกบีจะให้ทานอะไรคะคือนี่คือสิ่งที่ง่ายสำหรับเขาในการทานตอนเช้าไง
ครบถ้วน ค่ะ
แล้วโปรบีให้ทานอะไรคะ
อืม โปรบีก็ส่งรูปไปค่ะโปรบีก็ทำกับข้าวไม่ค่อยเป็นนะคะโปรบีมีรูปอยู่ก็ส่งอย่างเดียวค่ะเป็นอย่างนี้ค่ะอย่างนี้แต่ว่าไม่ควรอย่างนี้อย่างนี้บีก็ส่งรูปใช
ค่ะ ค่ะ อืมเรา ก็คืออธิบายให้เขาฟังอืม่
่ใช แล้วนี้เขาก็เลยบอกว่า โอเคเดี๋ยวเขาจะปรับอาหารนะแล้วก็จะทานเจลของโปรบีก็สั่งเจลของโปรบีไปนะคะชุดอูมิวันละสองซอง
ค่ะ
ฮาร์ทวันละหนึ่งซอง
อืมชุดบำบัดเร่งด่วน
เร่งด่วนนะคะอูมิสองฮาร์ทหนึ่งนะคะแล้วก็ยังกังวลนะว่าเอ๊ะแล้วยาโรงพยาบาลเนี่ยยังทานได้เหมือนเดิมไหม
อืม อันหนึ่งนะคะอืม อืม
เราตอบว่า
เป็นคำถามพบบ่อยมากว่า
ใช่
ทานได้
ต้องทานจริงๆแล้วเพราะว่าเราเนี่ยไม่อยากแย่งคุณหมอรักษานะคะเพราะว่าเรื่องยาเคมีเนี่ยให้คุณหมอเป็นคนเพิ่มคนลดนะคะเราไม่ได้เรียนมาทางนี้นะคะแต่ว่าเราจะช่วยแนะนำในการฟื้นฟูสุขภาพเพื่อให้เขาแข็งแรงขึ้นแล้วเผื่อว่าหมอจะได้
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ คุณหมอจะลดยาอืม
ลดยาถูกต้องนั่นคือเป้าหมายเรานะคะโอเคคราวนี้เวลาผ่านไปครบสิบวัน
ค่ะ อืม
สิบวันเพราะว่าบีก็บอกว่าปรับอาหารนะแล้วก็ถ้ายังไงเนี่ยควรจะไปตรวจเลือดเนี่ยภายในสองอาทิตย์เนี่ยก็ไปตรวจเลือดละเปรียบเทียบจะได้รู้ว่าเฮ้ยเรามาถูกทางหรือเปล่านะเขาก็ส่งผลมาว่าตอนนี้ค่าไตโดยรวมดีขึ้น
ค่ะอืม
บี ยูเอ็น
ค่ะ
จากสามสิบห้าเมื่อกี้
ค่ะ
ลงมาเหลือยี่สิบสองเอ้ย
อื ม
น่าจะหยุดกินอะไรทั้งหลายแหล่นั้นไปนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ creatinine นะคะจาก หนึ่งจุดห้า
อืม
เหลือ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด
อื
จีเอฟ
ม
อาร์ จาก สี่สิบสอง เป็น หกสิบห้า
โอ
โอ้
้
ย
ย
รู้สึกปลื้มใจ เหมือนรู้สึกแบบเฮ้ยทำบุญป่ะเนี่ยใช่ไหม
ใช่ ใช่
ใช่ไหมเขาทานถ้าเกิดไม่เจอเรานี่เขาอาจจะทานแบบเดิมแล้วก็อาจจะแย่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 ลงเพราะว่าร่างกายเขาไม่ไหวแล้วเขาบอกเขาไม่ไหวแล้วเห็นไหม
ใช่แล้วก็แย่ๆลงไปอีกอืม ใช่
แล้วตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขามีแรงเขาบอกเมื่อก่อนนี้นะเขาเนี่ยเดินไปสองก้าวยังต้องเกาะเลย
ค่ะ อื
เออบีโทรคุยกับเขาเลยนะเออเขาบอกว่ามันเหนื่อยเพราะน้ำท่วมปอดเขาตลอดเวลา
ม อืม
เออเขายังมีน้ำท่วมปอดอยู่นะที่ที่ส่งมาเนี่ยถึงแม้ว่าไตดีขนาดนี้นะเขายังบีก็เลยโทรคุยกับเขาปรึกษากันว่าเอ๊ะทำไมเขาไตดีขึ้นมาเนี่ยทำไมเขายังมีอาการน้ำท่วมปอด ซึ่งบีก็ให้คำปรึกษาไปนะว่าจริงๆเนี่ยคุณควรจะต้องไปหาคุณหมอเฉพาะทางเรื่องหัวใจ
ค่ะ
เพราะว่าหัวใจกับไตเนี่ยมันทำงานด้วยกันถูกไหมคะหัวใจเนี่ยเป็นเครื่องปั๊ม
ค่ะ
ใช่ไหมคะปั๊มเลือดส่วนไตเนี่ยเป็นเครื่องกรอง
กรองอืมใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะถ้าเครื่องปั๊มไม่ดีมันก็ไม่มีอะไรจะไปส่งแรงไปให้กรองไงใช่ไหมคะตอนนี้ที่น้ำเกินน้ำบวมแล้วก็หายใจไม่ออกเหนื่อยน้ำท่วมปอดเนี่ย
อืมใช่อืม
น่าจะมีปัญหาเรื่องหัวใจด้วยเขาก็บอกก็จริง
ใช่ อืม
เพราะก่อนหน้านั้นเนี่ยคุณหมอเคยอยากจะไปฉีดสีอยากไปดูแลเรื่องหัวใจแต่เผอิญว่าไตเขาแย่มากหมอเลยให้มาดูแลไตก่อน
อืม อืม อืม
อ่าแล้วตอนนี้พอไตดีขึ้นเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะกำลังจะไปหาหมอหัวใจพอดี
อืม
อืมก็ตรงกัน
อืม
เนี่ยค่ะโซเดียมโพแทสเซียมอะไรก็รู้สึกดีขึ้นหมดเลยเขาบอกว่าแต่ดีตรงที่ว่าเดิมเนี่ยเขาเนี่ยไม่สามารถเดินเกินสองก้าว
ดีขึ้น อืม
ตอนนี้เขาเดินไปไหนมาไหนแม้กระทั่งขึ้นบันไดได้ด้วย
อื
อ่าเขาบอกว่า
ม
เจลของคุณเนี่ยช่วยได้จริงๆแต่เรื่องน้ำท่วมปอดเขาเข้าใจละว่าหัวใจเขาคงมีปัญหาเขาก็เลยสั่งเพิ่มไปแล้ว
อืม อื
สั่งเจลเพิ่มไปนะคะอ่าก็เขาก็บอกว่ายังไงเขาทานต่อเนื่องแล้วเขาก็จะไปปรึกษาคุณหมอทางด้านหัวใจนะคะอันนี้ก็เลยมาแชร์เคสว่า
ค่ะ
ไตขึ้นตั้ง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะ
ใช่ค่ะ
เพราะหนึ่งคุมอาหารแต่ว่าเจลของเราเนี่ยช่วยบำรุงฟื้นฟูเร่งขึ้นอีกหนึ่งอีกแรงอีกตั้งหลายแรงใช่ขึ้นทางด่วนถูกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมาเน้นย้ำนะคะเรื่องอาหารนี่สำคัญแล้วก็
ให้เร็วขึ้น อืมเหมือนเราขึ้นทางด่วนไปเลย
เอส แอล อี นะคะก็มาเน้นย้ำเรื่องว่าไม่ใช่ว่าโปรตีนรั่วแล้วต้องทานโปรตีนเพิ่มไม่ใช่คนนี้เนี่ยเขาทานโปรตีนทั้งน้ำเต้าหู้ทั้งซุปไก่นะคะทั้งโปรตีนอัลบูมินสกัดอะไรเนี่ยเขาทานทุกอย่างเลยนะคะแต่ปรากฏว่าแย่ลงแย่ลงเพราะว่าไม่ถูกทาง
ค่ะ ค่ะ
นะคะอันนี้ก็มาเน้นย้ำเรื่อง เอส แอล อี ด้วยนะคะไตฟื้นได้ด้วยมีและฮาร์ดค่ะ
ค่ะ ค่ะนะคะก็เป็นกำลังใจกับเคสนี้ให้น้ำท่วมปอดเขาหายเร็วๆนะคะขอบคุณมากค่ะ
สุดยอด ค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ